สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ตามตำราท่าน ที่สมาชิกถามมา เนื้อกระแจะจันนะ ไม้กระแจะจัน คือไม้กระแจะจันเนี่ยเจ้านายชั้นสูงในสมัย ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเอามาเป็นน้ำหอมนะ ส่วนหนึ่งเอามา ขัดผิวให้สวยงามให้ผ่องไม่เป็นสิวเป็นฝ้า ส่วนรากนะส่วนรากกับใบบางส่วนก็นำมาเป็นสมุนไพรอบให้ผิวนี่ชุ่มชื้นนะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นยาแก้วินเวียนได้นี่คือเนื้อกระแจะจันเวลาเขาแห้งดมดูจะเหมือนหญ้าแห้งนะ เหมือนเราเกี่ยวข้าวนะเพื่อนๆสมาชิกลองนึกภาพเวลาเราเกี่ยวข้าวเนี่ยเราจะมีกลิ่นฟางข้าวกลิ่นต้นข้าวนะกลิ่นรวงข้าวนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะโชยมาแบบนั้น องค์นี้เวลาดมดูก็มีกลิ่นนะมีกลิ่นแบบหญ้าแห้งๆนะ องค์นี้แหละที่เพื่อนสมาชิกถามมาพระมหาก็ นำมาลงนะแต่ที่คลาสสิกไปกว่านั้นคือด้านหลังนะนี่ด้านหลังท่านเป็นหลังอักษรจีนนะองค์นี้ หลังอักษรจีนก็คือ ขรัวต้าซือเนี่ย ขรัวก็คือหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตา ต้าก็คือโตซือก็คืออาจารย์ขรัวต้าซือก็คืออาจารย์โตหลวงพ่อโตหลวงพี่โตนะ นี่อักษรนี้แต่ว่ามีสองแบบนะอักษรนี่เรียนสมาชิกให้ทราบพ่อใหญ่มหาก็เคยกล่าวไว้แล้วนะ แบบหนึ่งก็คือกดลงไปมีรอยนะมีรอยทับลงไปนี่ แน่นลึก ชัดคมนะ แต่อีก แบบหนึ่งนี่แหละครับกดบางๆอย่างนี้นะ จะมีสองแบบนะหลังอักษรจีนครัวต้าซือไม่ได้เป็นอักษรจีนมงคลนะอักษรจีนมงคลเนี่ยก็จะเป็นชื่อ เป็นอักษรอีกแบบหนึ่งนะ เกี่ยวกับเป็นคำที่เป็นมงคลนะเป็นคำที่ดีๆนะ เป็นคำที่หลวงพ่อท่านสอนธรรมะนะอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆ อีกแบบหนึ่งก็อย่างนี้นะขัวตาสื่อเป็นชื่อหลวงพ่อโตเลยเนี่ย ประทับเลย หลวงพ่อโตหลวงพี่โตหลวงตาโตนะเนี่ยหลวงตาโตชัดเจนเลยนะ เราจะเห็นขอบเห็นไหมครับนี่ขอบท่าน เพื่อนสมาชิกก็จะเห็นขอบใช่ไหม ขอบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู กล้องขยายเลยนะ องค์เนี้ยที่คลาสสิกที่เพื่อนสมาชิกถามมาพ่อใหญ่มหาบอกว่ามีเม็ดพระธาตุ นะมีเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาไอ้คำว่าเม็ดพระธาตุงอกนี่เพื่อนๆสมาชิกก็ลองสังเกตดูเวลาเราไปเที่ยวถ้ำเขาหินปูนนะ ถ้าตรงไหนแตกตรงไหนหักนะเขาก็จะเหมือนกับว่า เขาจะดันกันขึ้นมาใหม่เกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะเรียกว่าหินงอกหินย้อยอะนะ ก็เลยเอามาใช้กับพระ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ เนี่ย นี่หนึ่งเม็ดนะ นี่หนึ่งเม็ดที่พระยามหาชี้อยู่เนี่ยมันก็ว่าท่านดันกันขึ้นมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวไม่ชัดเจนจะดูใกล้ๆนะเพื่อนๆนี่ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ เสียดายกล้องพยามหานี่ ไม่แพงนะ ไม่ถึง10,000 บาทก็ดูได้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่งอกขึ้นมาเห็นไหมครับ บางท่านก็เรียกว่าสมเด็จที่มีชีวิตอะนะ ให้ดูอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่จุดนี้นะครับ หนึ่งจุดดูไปแล้วมาดูจุดที่สองนะนี่ตรงนี้นะครับจุดที่สอง เนี่ย คือเราถ้าเราไม่สังเกตสมเด็จเราต้องส่องสังเกตนะ ถ้าเรามีสมเด็จหลายองค์นะเพื่อนสมาชิกเราทุกองค์เราต้องส่องต้องสังเกตนะ พระมหาเคยบอกแล้วบางองค์เราไม่เคยเห็นเม็ดทองเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดหยกตรงจุดนี้ อยู่มาวันหนึ่งเราจับมาส่องเรากลับเห็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดหยกเม็ดทองคำเกิดขึ้นณจุดนี้เคยไหมครับเพื่อนสมาชิกเคยเจออย่างนี้ไหมเหตุการณ์อย่างเงี้ย ทีนี้มาดูอีกจุดสองแล้วนะมาดูจุดที่สามเนี่ยเพื่อนๆจุดที่สามนะ ที่ว่าเหมือนกับ เม็ดพระธาตุงอกเห็นไหมครับท่านขึ้นมาที่ศีรษะเลยนะที่เศียรท่านเลยนะนี่ ขึ้นมาไหมครับนี่ พอมาดูอีกจุดหนึ่งนะ จุดที่สี่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่ หลายจุดเห็นไหมครับงอกขึ้นมาเนี่ย คือพื้นดันขึ้นมาดันพื้นขึ้นมาเนี่ยสีเขาจึงแตกจากเพื่อนเนี่ยคือสีปกติ ผิวท่านเป็นอย่างนี้ แต่พอด้านในนี่หินปูนดันขึ้นมาเนี่ยก็จะออกเป็นอย่างนี้ เหมือนปูนงอกปูนย้อยเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้นูนขึ้นมา นี่อีกจุดหนึ่งนะ เนี่ย กำลังดันขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะมีหลายจุดนะ มีหลายจุด นี่คือพื้นท่านนะครับ นี่คือซุ้มระฆัง เนื้อนี่เขียวเลยนะเพื่อนๆ ความงาม เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำ เราค่อยๆดูไปนะครับ ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่อวบใหญ่ นี่เราก็จะเห็น เป็นลักษณะ บางท่านก็บอกว่าเป็นหินสีประจำวันเกิดนะเนี่ย บางท่านก็บอกเป็นดินหลักเมืองนะ เนี่ยพระพักตร์ พระบาทพระกัน เนี่ยพระพาหาพระชงพระเพานะถ้าว่าไปแล้วก็คือมือแหละครับนี่ วางไว้บนหน้าตักนะครับเป็นการประกบ กันวางไว้ที่หน้าตักนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับนี่ ดูฐานสิงห์ เห็นไหมครับ ฐานสิงห์นี่สวยงาม เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะ เนี่ยดูด้านหลัง เนื้อฉ่ำไหมเพื่อนๆเนี่ยเนื้อฉ่ำนะครับ เนี่ยเนื้อฉ่ำมากนะ แต่ละจุด เนี่ยแต่ละจุดเป็นยังไง สวยงามมากนะครับ เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเนื้อนี่ฉ่ำ ฉ่ำมากเลยนะ ด้านหลังอักษรจีนกัวต้าซือบอก สมาชิกไปแล้วนะครับนี่ เม็ดแดงนะครับ เพื่อนๆดู เม็ดแดงเศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ เนี่ยความงามของท่านนะครับ ดูความฉ่ำ เพื่อนๆสมาชิกดูเม็ดนี้นะครับ กลมเลยนะเนี่ย คลาสสิกไหมครับนี่กลมเลยนะ กลมแบบ สวยงามนะครับองค์เนี้ย เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะครับ เนี่ยเราเห็นเม็ด เนี่ยเม็ดดำ เห็นไหมครับเม็ดดำเราก็จะเห็นเนี่ยนี่คือ เม็ดพระธาตุนะเนี่ย เม็ดดำแล้วก็จะรอบๆก็จะมีคราบแขวใสขึ้นเห็นไหมครับ ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับ สวยงาม ขอบพระสมเด็จก็จะปริออกอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ปริออกมาอย่างนี้ ปริออกสวยงาม ปริออกสวยงามนะครับ เนี่ยคราบ แคลไซต์อนาโกไนขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ เรามาดูด้านข้างกันนะครับทีนี้เพื่อนสมาชิก เรามาดูด้านข้างกันนะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่มหาไม่ทำยาวนะแต่ละคลิปช่วงนี้เพราะว่า นะคือตั้งใจอยากจะมาตอบข้อข้องใจของแต่ละท่านที่ถามมา ก็เลยจะทำแค่10 กว่านาทีนะ ท่านไปอ่านไปไล่อ่านในคลิปต่างๆ คือเพราะพ่อใหญ่มหาไม่ได้ตอบไงครับคือท่านถามองค์ไหนมาก็จะเอาองค์นั้นมาลง นี่คือด้านข้างนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก สวยงามนะครับ นี่คือด้านข้างเราจะเห็นขาวขาว ขาวขาวเห็นไหมครับ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสเหแล้วก็ผงมหาราชนะ เรียกว่าผงพุทธคุณวิเศษ5ประการนะ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับในความงามของท่าน งามและคลาสสิกมากนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูองค์นี้แล้ว อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ องค์เนื้อเนี่ย องค์มีมิตรประธาตุงอกขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ